สวัสดีค่ะ เจี๊ยบโจอี้ ชาแนลค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบสิพาพี่น้องมาพับเหรียญโปรยทานดอกมะลินะคะ มีกลีบเลี้ยงพร้อมพี่น้องแบบนี้เนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า ค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ เราจะเตรียมริบบิ้นค่ะ เตรียมริบบิ้น 4 เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ 29 นิ้วค่ะ ความยาวอยู่ที่ 29 นิ้วเนาะค่ะ เตรียมมาแล้วแล้ว เรามาพับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ปลายเราก็สิตัดเป็นปลายแหลมแบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านเลยเนาะค่ะ พอเราพับครึ่งแล้ว มันก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ นี่เนาะค่ะ ทีนี้อีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะ ที่เราต้องเตรียมก็คือริบบิ้นที่เราจะเอามาเฮ็ดเป็นกลีบเลี้ยงมันเนาะค่ะ เราจะใส่เป็นสีใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ เราเลือกสีตามใจชอบเราเลยเนาะค่ะ เราใส่ความยาวอยู่ที่ 20 นิ้วเนาะค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ เราจะตัดส้นปลายแหลมทั้งสองข้างแบบนี้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการพับกันเลยจ้า ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาแยกริบบิ้นออกเป็นสี่เส้นค่ะ เราจะเอาออกมาสองเส้นซะก่อนนะคะ เส้นแรกค่ะ เส้นที่สอง เราเอาเส้นที่สองมาคล้องใส่เส้นแรกค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่เราจะนำเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะนำเส้นที่สี่มาสอดเข้าช่องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะไปคล้องเอาเส้นที่สามขึ้นมา แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้เป็นฐานสี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่เราจะมาแยกเป็นฐานแปดค่ะ แยกริบบิ้นเป็นแปดเส้นเนาะค่ะ เราจะจับริบบิ้นเส้นข้างล่าง ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ เราจะใส่ทางขวาขึ้นไปข้างบน แบบนี้ค่ะ เราจะจับข้างบนลงมาข้างล่าง แบบนี้ค่ะ นี่เราจะจับด้านเส้นทางซ้ายนะคะ สอดลงมาช่องนี้ค่ะ ดึง เราก็สิได้ริบบิ้นมาแปดเส้นแบบนี้ค่ะ เราจะบีบกดกดกด บีบกดแบบนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเฮ็ดเป็นลูกส้มค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาเส้นหนึ่งแบบนี้เนาะค่ะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ เส้นที่สี่ขึ้นมาทับแบบนี้ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นข้างบนสี่เส้นข้างล่างสี่เส้นเนาะค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ ทีนี้เราจะวาง เส้นข้างล่างสุดเนาะค่ะ ลงในช่องนี้ค่ะ ลงในช่องนี้เราจะหยิบขึ้นมา แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปข้างล่าง วางลงในช่องนี้ค่ะ แล้วเราก็หยิบสวนขึ้นมา เส้นถัดไปวางลงในช่องคือเก่าค่ะ ก็หยิบขึ้นมา เส้นถัดไปเราก็วางลงในช่องคือเก่าค่ะ แล้วก็หยิบขึ้นมา ก็จะได้ขึ้นมาเป็นสี่เส้นข้างบนคือเก่าค่ะ ข้างล่างสี่เส้นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิวางเส้นแรกแบบนี้ลงในช่องแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะนำ เส้นที่สองเนาะค่ะ เส้นที่สองเส้นนี้ สังเกตว่าจะมีห่วงเนาะค่ะ จะมีห่วงหลังจากข้างที่เส้นเราวางลงนี่ จะมีห่วงเส้นหนึ่งเราก็สอดไปค่ะ สอดไปห่วงเส้นแรก แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามเราก็ลอดห่วงที่หนึ่ง แล้วก็โผล่มาถึงห่วงที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นนี้ สุดท้ายเนาะค่ะเราก็ลอดห่วงหนึ่งห่วงสองแล้วก็ห่วงที่สามค่ะ ออกมาค่ะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วเราก็สิ ดึงค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้มันเป็น รูปสมเนาะค่ะ ดึงไปเลย เส้นริบบิ้นเส้นใดบิดเราก็ บิดคืนให้อยู่ในลักษณะ ของร่องริบบิ้นเนาะค่ะ พลิกกลับค่ะ พลิกกลับมาเราก็มาดึงฝั่งทางนี้อีกค่ะ ดึงให้มันกระชับ ดึงให้กระชับ ค่ะพอเราได้ กระชับแล้วนะคะเราจะมา เดี๋ยวนะคะริบบิ้นมันจะ นี่เราสิได้ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมา ข้ามสามค่ะ ดึงได้กระชับแล้ว เราจะมาข้ามสามนะคะ โดยเราจะนับเส้นริบบิ้นเนาะค่ะ จับมาเส้นหนึ่ง เราจะนับเส้นริบบิ้น หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ข้ามค่ะ ข้ามไป เส้นถัดไปก็นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็ข้ามค่ะ เส้นถัดไปเราก็นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็ข้ามมาค่ะ เฮ็ดมาทุกเส้นเลยค่ะ ข้ามสามมาทุกเส้นเลยค่ะ ข้ามมาจนเส้นสุดท้ายนะคะ จะเหลืออยู่ข้างบนสามเส้นค่ะ เหลืออยู่ข้างบนสามเส้นแบบนี้นะคะ สามเส้นแบบนี้แล้ว เส้นนี้เนาะค่ะ เราจะสอดมาในช่องนี้ ช่องที่ริบบิ้นเราลงมา มันจะเห็นเส้นหนึ่งอยู่นี่เนาะค่ะ เราจะสอดลงมาเลย สอดลงมาแล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สองเนาะค่ะ เราก็สอดเส้นหนึ่ง ลอดมาหาเส้นที่สอง ช่องที่สองแบบนี้ค่ะ ก็สิโผล่มาแบบนี้ เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สามเราก็สิลอดเส้นหนึ่ง เส้นสอง เส้นสาม ลอดมาแบบนี้เลยค่ะ ลอดมาสามเส้นเลย แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึงค่ะ เราก็ดึงริบบิ้นให้กระชับ พลิกกลับมาค่ะ พลิกกลับมาเราก็ดึงอีก ดึงให้กระชับก่อนเนาะพี่น้อง ดึงให้กระชับก่อนค่ะ เพราะว่าริบบิ้นเราจะได้แน่น มันจะบ่หลวม หลวมลกเล็กลกเล็กนะ ดึงให้มันแน่นๆก่อน ให้มันกระชับก่อน ค่ะ พอได้ลักษณะนี้แล้วเนาะค่ะ เราก็สิมาสอดล็อกริบบิ้นซะก่อนเนาะค่ะ โดยสอดตามแนวของริบบิ้นเส้นของเราเลยนี่ แบบนี้เนาะค่ะ ลอดไปสามเส้นเนาะค่ะ ก็สิทะลุออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็เฮ็ดเวียนไปเลยค่ะ เฮ็ดคือกันเวียนไปเลย ลอดไปตามเส้นของริบบิ้นเราเลย ลอดไปตามแนวริบบิ้นเราเลย มันจะโผล่มาสามเส้นค่ะ จะลอดมาสามห่วง แบบนี้ค่ะ จะลอดมาแบบนี้ เฮ็ดไปจนเสร็จ ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ ดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับค่ะ พอดึงให้กระชับแล้วทีนี้เราจะมาขึ้นดอกค่ะ อันนี้เราจะมาขึ้นดอกขึ้นกลีบนะคะ แล้วเราจะขึ้นกลีบของดอกมะลินะคะ โดยเราจะนำมาเส้นหนึ่งสะก่อนแบบนี้เนาะค่ะ เส้นหนึ่งสะก่อนแบบนี้ ดึงขึ้นมาเส้นหนึ่งแบบนี้ <coughs> ขออภัยด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวจะดึงที่ออกมาให้เบิ่งให้เห็นชัดๆ ดึงริบบิ้นขึ้นมาเส้นหนึ่งแบบนี้ค่ะ นี่เราจะโค้งแบบนี้ค่ะ โค้งให้ได้ลักษณะนี้ นี่ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็โค้ง โค้งแบบนี้แล้วค่ะ แล้วเราจะเอาปลายมันนี่มาเสียบ หนึ่ง นับจากเส้นริบบิ้นที่เราดึงขึ้นมาเนาะค่ะ นับถัดมาสามเส้น หนึ่ง สอง สามค่ะ เราจะสอดลงช่องที่สามค่ะ สอดลงมาแบบนี้เลยค่ะ เราจะเฮ็ดรวมๆไว้ซะก่อนนะคะ เส้นถัดมาค่ะ เส้นถัดมาเราก็ดึงขึ้นมาคือกัน ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเราก็โค้งลงจั่งซี้คือกัน แต่ว่าให้มันอ้อมเส้นแรกเนาะค่ะ เราก็แทงลงเส้นถัดมาเนาะค่ะ เส้นถัดมาข้างหน้าแบบนี้ เส้นถัดมา ช่องถัดมาแบบนี้ เมื่อกี้เราลงช่องนี้ บัดนี้เราก็ลงช่องถัดมาแบบนี้ค่ะ เฮ็ดแบบนี้ไปจนครบทุกเส้นเลยค่ะ เส้นนี้ก็บิด โค้ง สอดลงมาค่ะ เส้นถัดมาเฮ็ดคือกันค่ะ เส้นถัดมาเฮ็ดคือกันค่ะ เส้นถัดมา เฮ็ดแบบเดียวกันค่ะ โค้งมาเรื่อยๆ โทษค่ะ เส้นสุดท้าย ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ นี่ข้างหลังเนาะค่ะ เรามาเช็คเบิ่งข้างหลังว่ามันลงมาช่องเดียวกันบ่เนาะค่ะ หรือว่ามัน <coughs> ออกมาครบทุกช่องหรือบ่เนาะค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ นี่ ถ้าครบทุกช่องแล้วเราก็ ดึงเส้นริบบิ้นค่ะ ให้มันกระชับเนาะค่ะ ดึงครบทุกเส้นเลย ค่อยดึงลงไปเนาะค่ะ ค่อยดึงลงไปแบบนี้เลย ดึงให้กระชับนิดนึงเนาะค่ะ ก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาข้างนี้เนาะค่ะ เราจะเก็บเส้นริบบิ้นค่ะ โดยการสอดตามแนวริบบิ้นไปเลยค่ะ สอดให้ครบทุกเส้นเลย ส่วนนี้ตัดถิ่มเลยค่ะ ตัดถิ่มเลย เดี๋ยว ขอหากรรไกรก่อนเด้อพี่น้อง ตัดให้ชิดเลยค่ะ ตัดให้ชิดแบบนี้เลย ค่ะ พอเราได้ลักษณะดอกของมะลิมาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดกลีบเลี้ยงค่ะ กลีบเลี้ยงก็คือเส้นริบบิ้นที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะ เราจะสอดตามแนวริบบิ้นไปเลยค่ะ สอดลอดไปสามห่วงเลยแบบนี้ค่ะ เหลือโผล่ไว้นิดนึงแบบนี้เนาะค่ะ ทีนี้เราจะพับไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็พับกลับขึ้นมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะค่ะ แล้วเราจะสอดไปตามแนวริบบิ้นค่ะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลย สอดลอดสามห่วงไปเลย เราก็ดึงค่ะ จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ นี่ก็เฮ็ดลักษณะเดียวกันค่ะ พับตามแนวริบบิ้นมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เราก็ลอด สอดมาสามห่วง ตามแนวริบบิ้นเลยพี่น้อง สอดไปเลยค่ะ เฮ็ดให้ครบทุกกลีบเลยค่ะ เฮ็ดให้ครบทุกกลีบทุกเส้นเลย จัดให้มันเป็นสามเหลี่ยมลงไป ดึงให้กระชับจักหน่อยนึงนะคะ กลีบสุดท้ายค่ะ กลีบสุดท้ายเราจะบ่ให้มันโผล่หลายนะคะ บ่ให้มันโผล่หลาย มาฮอดนี่เราก็กะมาฮอดนี่เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดริบบิ้น เราก็สอดเก็บเลยค่ะ สอดเก็บริบบิ้นเลย นี่ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะใช้เหรียญบาทนะคะ สอดที่หลังเนาะค่ะ ใส่เหรียญสอดที่หลังแบบนี้เลย สอดลงในช่องของริบบิ้นแบบนี้เลยเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเปล่ามันเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดอกมะลิพร้อมกลีบเลี้ยงเนาะค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโจอี้ ชาแนลค่ะ เพื่อเราจะได้พ้อกันอีกในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ